สวัสดีค่ะ คุณรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันนี้เทรนเนอร์เป็นอะไรมากกว่าที่คนทั่วไปรับรู้ว่าเทรนเนอร์จะเป็นแค่เรื่องรูปร่างแล้วก็สัดส่วนที่มาออกกำลังกาย แล้วก็มาเข้ายิมแล้วมาเจอกัน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วค่ะ ณ ปัจจุบันนี้คุณเคยรู้ไหมคะว่าคนคนหนึ่งที่เขามีปัญหาเรื่องพฤติกรรมของลูก เขาก็สามารถพึ่งเทรนเนอร์เพื่อให้เทรนเนอร์เป็นผู้ปรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับความผิดปกติที่พ่อแม่คิดว่าผิดปกติในตัวของเด็กๆเล็กๆได้ และก็เช่นเดียวกันเทรนเนอร์เดี๋ยวนี้ก็จะมีบทบาททดแทนนักจิตวิทยาในกรณีผู้ปรึกษาหรือว่าผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเขาสะดวกที่จะเข้าพบหรือว่าเข้าปรึกษากับเทรนเนอร์มากกว่าที่จะไปคุยนักกับนักจิตวิทยาแล้วได้แค่เล่า แต่นักจิตวิทยาก็จะนิ่งๆไปเพื่อฟังให้ระบายก็เท่านั้นเองส่วนใหญ่นะคะเพราะอย่างนี้เองอาชีพเทรนเนอร์เลยมีการพัฒนามากขึ้น เพื่อให้ตอบสนองความต้องการของบุคคลที่ต้องการการดูแลพิเศษเฉพาะบุคคล เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และสภาพจิตใจ เคยมีใครหลายๆคนไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่เคยรู้เลยว่ามีเทรนเนอร์แบบนั้นแบบนู้นแบบนี้อยู่ทั้งๆที่เราต้องการอย่างเช่นทำไมถึงไม่เคยมีใครรู้เลยว่าหน้าที่และบทบาทของดรีมทำอะไรบ้างทำไมดรีมถึงไม่โฆษณาทำไมถึงไม่โฆษณาเพราะว่าถ้าเราเป็นลักษณะของเทรนเนอร์ที่ให้บริการเฉพาะบุคคลเราจะไม่ต้องโฆษณาเลยถ้าลูกค้าพึงพอใจและมีความสุขที่จะที่จะ walk in เข้ามาหาเราเขาจะรอเราได้ไม่ว่าเราจะว่างกี่โมงก็ตามจากประสบการณ์นะคะแล้วสิ่งที่เราทำไมถึงไม่โฆษณาทำไมถึงไม่โปรโมทร้านก็เพราะว่ามันไม่มีเวลาค่ะไม่ได้อะไรเลยเราอยากเจอลูกค้าเพิ่มขึ้นแต่ขณะเดียวกันเราก็จะไม่มีเวลาไปโปรโมทเพราะ เอ่อ เวลาเนี่ย มันหมดไปกับการที่เราต้องทำกิจวัตรส่วนตัวแล้วก็เราต้องดูแลตัวเองแล้วก็เราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะดูแลลูกค้าแต่ละรายเกี่ยวกับรายละเอียด ลึกซึ้งของลูกค้าแต่ละคนก่อนที่จะเข้ามาหาเรา ยกตัวอย่างเช่น เราต้องรู้หลังจากที่ลูกค้าเข้ามาหาเราเกินกว่าสามครั้งแล้วว่าลูกค้าคนนั้นมีรสนิยมยังไงคร่าวๆ เช่น ในกรณีที่ลูกค้ามาเรื่อง กล้ามเนื้อและอารมณ์ ย้ำกล้ามเนื้อและอารมณ์ เพราะจะมีลูกค้าส่วนหนึ่งที่มาทางด้านเรื่องกล้ามเนื้ออย่างเดียว อันนั้น เราจะไม่ต้องทำการบ้านอะไรเยอะ แค่รู้เกี่ยวกับสรีระของลูกค้าและรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่เป็นปัญหาทำให้ลูกค้ามีร่างกายที่รู้สึกว่า เคล็ดขัดยอกตึงหรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นไมเกรน เราก็ศึกษาแค่แค่เบื้องต้นแค่นี้ ซึ่ง ในตำรามันหาได้อยู่แล้ว อันนี้ไม่ยาก แต่ในกรณีที่ลูกค้ามาเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ แล้วก็ความรู้สึก แล้วก็ บางคนมีภาวะซึมเศร้าและภาวะไบโพล่าที่ต้องรับยา อันนี้เราต้องศึกษาให้เข้มข้น เฉพาะบุคคลเลย ลงลึกไปเลยว่าลูกค้าเนี่ย ชอบกลิ่นอะไร ไม่ชอบอะไร ชอบพูดเสียงประมาณไหน ชอบคำถาม ประมาณไหน ไม่ชอบคำถามประมาณไหน หรือชอบการโต้ตอบแบบไหน เราต้องละเอียด แล้วก็ ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับดูแลลูกค้าคนนั้นก่อนที่เขาจะเข้ามา คือต้องจูนตัวเองก่อนทุกครั้ง มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ลำบาก ถ้าเรารู้สึกว่าเราถนัดในอาชีพนี้ เพราะฉะนั้น การที่จะเป็นเทรนเนอร์ ที่ ทุกคนไม่รู้จัก มันเป็นเรื่องธรรมดามาก เพราะเราไม่มีโอกาสหรือไม่มีเวลาแม้กระทั่งโปรโมทให้ใครรู้ว่าลักษณะงานของเราเป็นยังไง เพราะว่า สุดท้ายแล้วคนที่โปรโมทให้เราดีที่สุดก็คือลูกค้านั่นแหละค่ะ บางคนฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ อาจจะมีความเข้าใจผิดได้ว่าอาชีพนี้ต้องทำยังไง อาชีพนี้ต้องตามใจลูกค้าเหรอ เปล่าเลย อาชีพนี้ไม่ต้องตามใจลูกค้า แต่อาชีพนี้ต้องเป็นตัวของตัวเองที่เป็นอยู่แล้วอะค่ะ คือหมายความว่าถ้าใครไม่มีลักษณะนิสัยแบบแบบที่เหมาะที่จะเป็นเทรนเนอร์ได้อะก็เป็นไม่ได้อะค่ะ เพราะว่า ลูกค้ากลุ่มอารมณ์ ลูกค้ากลุ่ม กลุ่มลักษณะที่ sensitive เรื่องความรู้สึกเนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ฉลาดและรอบรู้และเก่งและแม่นยำในการสังเกตมากๆ เพราะฉะนั้นลูกค้ากลุ่มนี้เกลียดที่สุดคือความไม่จริงใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาเป็นเทรนเนอร์เพื่อที่จะได้รับเงินเยอะๆแบบสบายๆในอาณาจักรส่วนตัวที่ใครก็เดินเข้ามาหาคุณ ได้ แค่รอเวลาที่คุณว่างให้ อันนั้นผิดค่ะ เพราะว่าการที่เป็นเทรนเนอร์ได้ คุณต้องมีนิสัยอย่างนั้นก่อน มีนิสัยที่ ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี แต่มีนิสัยเฉพาะตัวของคุณที่มีคนกลุ่มหนึ่งเขาต้องการจะคุยกับคุณแล้วเขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขาคุยกับคุณแล้วคุณมีความจริงให้เขาที่โดยโดยเป็นธรรมชาติแบบว่า หาทางออกให้เขาได้ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเขาชอบกินเบเกอรี่มาก แต่เขาอะอยากลดความอ้วน แต่เขาไม่อยากอ้วน คุณก็จะไปคล้อยตามเขาว่าทานเบเกอรี่ได้บ่อยตามที่ต้องการเลย ถ้าเรามีความสุข อันนั้นไม่ใช่ แต่ทางที่ถูกคือ คุณควรแนะนำร้านเบเกอรี่ที่ มี มี การทำแบบพิถีพิถันคำนึงถึงเรื่องแคลอรี่ หรือคำนึงถึงวัตถุดิบที่พรีเมียมที่มันเหมาะที่จะเข้าในร่างกายของคนที่รักษาสุขภาพ เพราะคนที่รักษาสุขภาพเขาจะไม่ค่อยตัดเอาราคามาตัดสิน เพราะบางทีสิ่งที่ถูก บางทีอาจจะแพงมากก็ได้ แต่สิ่งที่เขาคิดว่าแพง บางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่มันถูกมากๆ ลักษณะงานที่เราได้มาจากแรงบันดาลใจ เป็นลักษณะงานที่เราสามารถทำและมีความคิดสร้างสรรค์ได้โดยที่ เราไม่เหนื่อยและก็ไม่เบื่อ แล้วก็มีความสุขกับงานค่ะ ค่ะอาจจะมีใครหลายคนสงสัยว่า กลุ่มลูกค้าของ Dream มีใครและส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพอะไรบ้าง วันนี้ดรีมคัดเลือกเฉพาะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีกลุ่มผู้บริหารองค์กรต่างๆ แล้วก็จะมีกลุ่มแม่บ้านที่เครียดจากการเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกอยู่บ้านแล้วก็มีเวลาได้มา คลายกล้ามเนื้อได้มา ปรับสภาพจิตใจและอารมณ์โดยที่เอาลูกมาด้วยได้ แล้วก็ กลุ่มนักเรียนนักศึกษา ค่ะ สามกลุ่มนี้ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เยอะที่สุดสำหรับดรีม สามกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มาใช้บริการดรีมเยอะที่สุด แต่ว่า บุคคลทั่วไปก็มีหลากหลายปะปนกันไป อาชีพหมอก็มีแต่หมอนี่รู้สึกว่าจะมีแค่ ทันตแพทย์ ทันตแพทย์จะมาเยอะ เพราะว่า เขาจะมีความรู้สึกว่าปวดตรงช่วงนี้ค่ะ ปวดตรงช่วงนี้แล้วก็ คือได้ได้รับข้อมูลมาว่าดรีมเป็นบุคคลที่เข้าใจการเจ็บปวดของทันตแพทย์มากที่สุดก็เลยชวนกันมา ทีนี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่ม กลุ่มคุณแม่ กลุ่มคุณแม่ที่ลูกๆพามาเงี้ยเนี่ยคุณแม่ สูงอายุที่แบบว่าอยากจะมาดูแลสุขภาพแบบสบายๆผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ดรีมก็สรุปคร่าวๆแต่ดูว่ายาวมาก สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับอาชีพเทรนเนอร์ที่ ใครหลายๆคนคิดว่ามีแต่เทรนเนอร์ที่ดูแลเรื่องรูปร่างสัดส่วน แต่ความจริงแล้วเทรนเนอร์มีหลายรูปแบบ แล้วก็เทรนเนอร์ที่ทำได้แบบ three in one อย่างดรีมก็อยู่ที่นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ว่าอาชีพที่มันเป็นไอเดีย อาชีพที่มันมันมาจาก จากความรู้สึกจากการสร้างสรรค์ของตัวเราเองจะเป็นอาชีพที่เราต่อยอด ได้ไม่รู้จบแต่อาชีพตามเขาจะเป็นอาชีพที่เราต้องเดินตามต่อไป
ชีพที่เราทำ
อย่างไม่มีจุดหมาย สวัสดีค่ะ